ดูพี่เดลิน โอ้ แกะสติกเกอร์ไปขอแม่ยัง ขอแม่ยัง ขอแม่เหมียวยัง
จ้า เอาเลยค่ะ เดี๋ยวขวานมาค่ะ
รถใครอะพ่อ อ๋อ รถตาออก เดี๋ยว
โอ้ย หมวก
โอ้ย โอ้โห เราจะไปดูหมอลำกันนะคะ แบบม่วนกุ๊บเลยนะคะ ม่วนกุ๊บเลยนะคะ
แกน้อยจะแก
ขอบคุณพี่สาวคนสวยครับ ขอบคุณที่มาผู้สาวสุดหล่อ
เฮิบ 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 ดู เฮ็ด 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 ดูพี่สิ ดูครูฝึกนะคะ ดูครูฝึก เฮ็ด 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 พี่พลอย พี่พลอย เป่าแคนแล้วพี่พลอย เฮ็ด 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 น้องเพชร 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 เป่าแคนหน่อย